ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีดรีมเวิลด์นะครับวันนี้เรามาเที่ยวสวนสนุกเป็นครั้งแรกนะครับรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆนะบ้านเราอยู่บ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวอะไรแบบนี้เลยนะครับวันนี้ก็จะมาเติมเต็มชีวิตวัยเด็กนะครับเพราะว่ามีเวลาว่างแล้วนะครับก็จะเลยแบบว่าจะเล่นทุกเครื่องเล่นเลยนะครับก็อยากรู้ว่าเครื่องเล่นไหนที่จะแบบว่าหวาดเสียวที่สุดนะครับเห็นคนอื่นเล่นแบบดูน่ากลัวหวาดเสียวจังเลยนะครับวันนี้ก็มากับเพชรย้อมนะครับ โย่เพชรย้อมเฮ้ยใครวะเนี่ย จริงๆแล้วนะครับผมคือเจมส์บอนด์
เขาผิดหัว
เอาชิบหายผิดหัว ตัวนี้นะ นี่ก็คือเครื่องเล่นแรกที่เราจะเล่นกันนะครับวันนี้โอ้โหสนุกมาก
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเล่นที่ไหนเหรอ
เอาไม่ใช่เหรอ
เออ
นี่นะครับบัตรนี้นะครับไอ้ปลอกแขนนี้สามารถเล่นได้ทุกเครื่องเล่นนะครับทุกคนเป็นแบบว่าปลอกแขนราคา600 บาทนะสำหรับ2คนนะครับ I am Batman เฮ้ยมันซูเปอร์แมนนี่หว่า <laughs> ไอ้น้อง เครื่องเล่นแรกจริงๆที่เราจะเล่นกันนะครับไม่ใช่ว่าเครื่องเล่นนะเป็นบ้านยักษ์นะครับโอ้โหไป เข้ามาในบ้านยักษ์นะครับตอนนี้ก็เหมือนว่าทุกอย่างจะดูใหญ่ไปหมดเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรน่าหวาดเสียวนะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่า เหมือนพิพิธภัณฑ์ บ้านยักษ์นะครับ อุ้ยไข่ไดโนเสาร์ โอ้ นี่นะ ก็ไม่มีอะไร มากเท่าไหร่นะครับก็เป็นห้องธรรมดาแค่นี้นะครับ มีแมลงสาบตัวใหญ่นะที่ผมชอบมากนะครับ กระจกพิเศษนะครับกระจกนี้ทำให้เราดูสูงขึ้นนะ โอ้ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมันซ่อมนี่หว่า เดี๋ยวเราไปสถานที่อื่นกันต่อนะ ภายในสวนสนุกดรีมเวิลด์เขาก็มีสินค้าของขายด้วยนะครับทุกคนของฝากติดไม้ติดมือนะ โอ้นี่คือตรงไหนเนี่ย สถานที่ต่อไปที่เราจะมาพิสูจน์กันนะครับเรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับบ้านผีสิงเขาบอกว่าบ้านผีสิงที่นี่น่ากลัวมากๆนะครับ ผมจะลองเข้าไปพิสูจน์กันดูด้วยตัวเอง ว่าจะเป็นยังไง อุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย น่ากลัวนะน่ากลัวนะครับทุกคน อุ้ยอุ้ยไฟดับปะ ไฟดับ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  อุ้ย ไม่นะ เดี๋ยวให้พี่เพชรย้อมเดินนำแล้วกันนะครับเราอยู่ข้างหลังนี่ก่อนนะปลอดภัยไว้ก่อน โอ้ยมืดจังเลยอะ มืดมากมืดมาก เพชรนำไปดิ และเรื่องราวก็รู้ว่าอะไรวะ กลัวดิ มืดมากเลยนะ เกาะแล้วเกาะแล้ว โอ้ย น่ากลัว โอ้ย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  เฮ้ยนี่มันผีไทยเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ยหนังตะเคียน ว้ากระสือ ว้าย ว้ายข้างหลังวิ่งตามมาแล้วข้างหลังวิ่งตามมาแล้ว ใช่ครับเป็นไงครับเข้าบ้านพี่สิงห์น่ากลัวไหมครับ สวัสดีครับเป็นไงครับน่ากลัวไหมครับน่ากลัวไหมครับ เจอกันครับต่อไปนะครับเราก็จะลุยไวกิ้งกันนะเขาบอกว่าไวกิ้งนี่จะน่ากลัวมากเลยนะครับผมว่าไม่เชื่อหรอกเราต้องลองด้วยตัวเองนะ มันจะสไลด์อย่างนี้นะเฟ้าเฟ้าเฟ้า
เอาถือถ่ายได้เปล่าวะ
ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าจะถือโทรศัพท์ถ่ายได้หรือเปล่านะครับกลัวโทรศัพท์ร่วงเหมือนกันนะครับ
กลัวหลุดมือวะ ไว้ไหนวะ วางก่อนไหม
ไม่วางไว้ดิใส่กระเป๋าอะ ตรงนี้เราตรงนี้ตรงนี้ นั่งข้างหน้าเลยนะครับผมว่าไม่น่ากล้านั่งข้างหลัง อาจจะน่ากลัวนะครับมันไม่มีที่ล็อกเลยเหรอ
เดี๋ยวล็อก
โอ้ มารอดูนะว่าหลังจากเล่นจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บโทรศัพท์ก่อนไม่กล้าถือนะกลัวโทรศัพท์ร่วง
ตะวันจะเต็มมากนะ เต็มมากเลยครับ นิ่งๆนิ่งๆ โอ้ เริ่มขึ้นเร็วขึ้นสูงขึ้นเสียวขึ้น
โอ้ รอดแล้วทุกคน
อ่อนแอมาก
ไม่รู้จะไปเครื่องเล่นอื่นต่อไหวหรือเปล่านะ
แรกก็จอดแล้วอันนี้ก็โหดอยู่
ข้างหลังไหวไหมครับ ไม่ไหวแล้ว โอ้แย่เหมือนกัน ไม่ได้ถ่ายตอนเล่นไว้นะครับทุกคนเพราะว่า
กลัวแล้วด้วย safety
ใช่อันนี้ก็มีที่ล็อกแค่ตรงนี้นะ ถ้าเราจับไม่อยู่นี่ ขนาดเราจับไม่อยู่นี่อาจจะร่วงได้นะทุกคนใช่ไหม ถ้านั่งหลังน่าจะเสียวกว่านี้นะ
โอเค
เป็นไง safety นู่นดิ
โอ้ยออกซ้ายนะครับไปออกขวามือเลยนะครับผม
เรียบร้อยแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับเครื่องเล่นที่หวาดเสียวชนิดแรกนะครับ ทุกคน ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ สำหรับผมก็ยังคิดว่าไม่เท่าไหร่ยัง easy อยู่นะครับ เดี๋ยวรอไปเครื่องต่อไปเจอคนรู้จักเราด้วยนะครับ เด็กจำได้ อันเครื่องเล่นต่อไปที่เราจะเล่นนะ Sky Coaster นะครับ แต่ว่าคนตอนนี้รอเล่นเยอะมากนะ ตอนนี้ก็รอแล้วคนเยอะมากนะเดี๋ยวผมถามคนเคยเล่นนะว่าน่ากลัวแค่ไหนครับอันนี้ครับ
เต็มสบายครับเหมือนนั่งชมวิว
จริงเหรอครับเต็ม 10เต็ม 10ให้เท่าไหร่ครับเครื่องนี้
ใช่ครับผม เต็ม10 2
โอ้โหกระจอกแล้วถ้าอย่างเงี้ยแบบ easy เล่นสบายแล้วผมอะ หลังจากที่รอมาครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ถึงคิวได้เล่นแล้วนะครับทุกคน เราก็จะนั่งหน้าสุดเลยนะฮะ ดูว่าจะน่ากลัวแค่ไหนนะ
นั่งหน้าไปเลย
นั่งหน้าสิครับโอ้โหสบายมากนะครับบอกเลยว่า
มากผมก็บอกว่า
นะฮะ รอดูได้เลยนะ
ชิวครับผมชิว
ผมทำอะไรผมไม่ได้หรอกแค่นี้นะครับ
แค่ไหนกันเชียวทุกคน
แล้วเจอกันนะครับ ที่จุดปลายทาง
สวัสดีครับเรื่องเลยครับ
ได้แล้ว โอ้ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ ก็
ยังออกไม่ได้
ออกไม่ได้นะ
ยังมาถ่ายอีก
เป็นไงบ้างอะ
ยังมาถ่ายอีกแล้ว
โอ้โหสบายนะครับทุกคน อันนี้ก็ถือว่า easy นะครับ
ขอบคุณครับตรวจเช็คของให้เรียบร้อยครับ
โอ้ ก็รอดมาได้ครับสำหรับเครื่องเล่นที่หวาดเสียวระดับที่ 2 ของวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยเครื่องเล่นอื่นกันต่อนะ เย้ ตอนนี้ขอพักดื่มน้ำอยู่บ้านเฮ้ยสวัสดีครับ พักดื่มน้ำอยู่บ้านหิมะนะครับ เจอน้องๆจำได้ด้วยนะครับรู้จักโรงเรียนอะไรครับ หลวงครับ สู้ๆครับสู้ๆเครื่องเล่นต่อไปนะครับ เราก็จะเล่น Black Hole นะครับ Black Hole Coaster นะนี่นะน้องเนมกว่าจะมานะครับ มาช้ามาก
คือเดินมาคือผอมเลยอ่ะผมบอกเลย
อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่ 3 แล้วนะครับ มาดูว่าจะสนุกหรือเสียวแค่ไหนนะครับไปดูกันนะครับ
ไวกิ้งวะ
ในนี้มีไวกิ้ง
จะมีไวกิ้งรอบสอง
มีไวกิ้งรอบสองครับโอ้โหหลังจากที่รอมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ เครื่องเล่นอะไรนะ Coaster Black Hole โอ้ยตื่นเต้นมากนะครับ เข็มขัดให้ปลอดภัยนะครับ safety เรียบร้อยนะครับ
safety เรียบร้อย
safety ล็อกให้ดีนะ
easy อีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้ พร้อมยังนะ
ไม่รู้ มันไม่รู้อะไร ไม่รั่วจริงๆ รู้สึกไงคุณรู้สึกยังไงคุณโม
แต่ว่ายังไม่เท่าไหร่นะตอนนี้นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่รู้เขาน่าจะเกิดอะไรขึ้น
กูกำแล้วกูกำโทรศัพท์ไปแล้วตอนนี้
ระวังโทรศัพท์ร่วงด้วยนะครับ
เอ้ยเอ้ย เออไม่เป็นไรโอ้ย ไม่เห็นแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้
หมดแล้วนะตอนนี้เสร็จแล้วนะก็รู้สึกเหมือนว่ามืดอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับเมื่อกี้ก็ถือว่า ให้ระดับความน่ากลัวให้แค่ 0.5 ก็พอนะครับ
เต็มหนึ่งใช่ไหม
วันนี้ก็ไวกิ้งนะครับมีเบิ้ลรอบสองนะครับรอบแรกเขาบอกว่านั่งด้านหน้ามันธรรมดาไปนะรอบนี้ผมจะมานั่งข้างหลังนะครับ
นั่งฝั่งเดียว
ไม่มีคนนั่งแล้วอ่ะ นี่ก็ได้ เนี่ยรอบสองครับวันนี้ <laughs> รอบแรกยังไม่สะใจนะ เป็นไงรอบนี้ชิลไหม
ชิลเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
รอบนี้แบบ
ไม่รอบแรกพี่เพชรกลัวป่ะ
นั่งเกือบท้ายนะครับ รอบแรกเพชรไม่ค่อยกลัวแล้ว
พี่อะ
กลัวคนเดียว
แล้ว
แต่รอบนี้ชิลแล้ว
แล้วแฟนคลับคุณโมเมายากันยุงจะได้เห็นตอน insert ขึ้นข้างบนไหม
ไม่ได้เห็นครับผมต้องขออนุญาตเอาโทรศัพท์วางไว้ก่อนนะผมไม่กล้านะครับ
คุณโมโอ้ย ไอ้เหี้ยตกจริงโอ้ย
เสร็จรอบสองนะครับก็ สุดจัดนะรอบสองนั่งข้างหลังนี่แบบว่าใจสั่นเลยนะแต่ก็ยังผ่านมาได้แต่ด้วยดีนะ เครื่องเล่น Super Splash นะครับเอาเป็นว่ายังไม่เล่นดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะเปียกนะเอาไว้ท้ายๆแล้วกันนะครับถ้ามีเวลานะจะเล่นนะครับ น่าเล่นมากนะครับแต่ว่ามันน่าจะเปียก ใช่ไหมไอ้ Super Splash มันเปียกใช่ไหม
ใช่มันเปียกครับแต่ว่ามันเล่น
อ๋อ ครับ แค่เดินผ่านยังเปียกเลย สวัสดีครับตอนนี้เขาก็เจอน้องๆนะจากโรงเรียนอะไรนะครับ อ๋อโรงเรียนบ้านหลวงนะครับโอ้ เล่นอะไรไปบ้างวันเนี่ยเล่นไปหลายอย่างยัง เล่นไปแล้วเหรอสุดยอด ไปเจอกันครับทุกคน นี่นะขอแบบว่ามาเล่นเครื่องเล่นระดับอนุบาลนี่ก่อนนะครับรถบัสลอยฟ้า ดูแล้วแบบน่าจะ ผ่อนคลายลงมาได้นะครับเครื่องเล่นนี้ อีกอย่างคนน้อยด้วยนะครับเครื่องเล่นตรงนี้ที่อื่นนี่ต่อคิวกันยาวมากตรงนี้คนน้อยมากนะครับ ระหว่างรอเครื่องเล่นอื่นนะครับ แล้วก็มาเมนรกก่อนนะครับ ความเสียว
แท็กซี่ครับผมเป็นคนขับครับ
ความเสียวน่าจะระดับอนุบาลนะครับ เดี๋ยวรถจะออกแล้วนะครับข้างหลังพร้อมไหมครับ รถออกแล้วรถออกแล้วครับ
มองไม่เห็นก็แกล้ง
โอ้
มันเล่นไปแล้วแรงเจีย
ไวกิ้งเล็กๆนี่เอง
บอกแล้วแรงก็แล้ว
เมื่อกี้บอกว่า ความเสียวระดับอนุบาลนะขอเปลี่ยนใจนะครับ
อะไรครับผม
มาอะไรน้องไวกิ้งดีๆนี่เอง
มินิไวกิ้ง
วันนี้เราพาลูกๆมาทัศนศึกษา
ได้มา
ยังได้อยู่นะ
basic เหมือนตอนแรกมันเสีย
เล่นเสร็จไปแล้วนะครับสำหรับรถเมล์นรกนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่เสียวเสียวอนุบาลนะ จริง ๆ ก็ เสียวระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ น้องๆไวกิ้งดีๆเอง แต่ว่าเหมือนจะอ้วกเลยนะมึนหัวมาก เดี๋ยวไปเครื่องเล่นต่อไปดีกว่านะครับ
ตาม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 เคโคตรเฟี้ยว
เครื่องเล่นต่อไปที่เราจะมาพิสูจน์ความเร็วความแรงกันนะครับ ก็คือนี่ พายุทอร์นาโดนั่นเองนะเราจะเข้าไปอยู่ในท่ามกลางพายุ ไม่รู้ว่ามันจะน่ากลัวอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่านะครับ คุณคิดว่าอันนี้น่ากลัวไหมครับคุณเพชร ไม่มีคำตอบนะคุณเนมครับคุณเนมเครื่องเล่นนี้น่ากลัวไหมครับ จากที่เคยมาเล่นนะครับ
น่ากลัวอยู่นะ แต่ว่าไวกิ้งอันนี้กว่า
จริงเหรอ
แต่ไม่แน่แต่ว่ามันเสียว
เดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูกันนะครับ เดี๋ยวจะให้คะแนนความน่ากลัวนะ คิวยาวมากนะครับ แต่ก็ต้องรอนะครับ เพื่อความเสียวนะ น่าจะรออีกประมาณ 20 นาทีได้นะครับ นี่ฮะ นายทวารเปิดประตู โอ้ ถึงแล้วนะครับ
ใช่นะเปลี่ยนใจไม่ทันแล้ว
คุณโม ตั้งแต่ที่ดูมาผมว่าเครื่องเล่นนี้ดูหวาดเสียวที่สุดแล้วนะครับ เปลี่ยนใจตอนนี้คงไม่ทันนะ ไม่รู้ว่าจะได้ลงไปคุยกับรากมะม่วงหรือเปล่านะครับ เยี่ยมสูงมากหมา โอ้ เอาดิเอาอยู่แล้ว เหมือน มันสูงขึ้นสูงกว่าไวกิ้งอีกอะเหี้ยหัวทิ่มเลยวะหัวทิ่มเลย เย้ เกิน95 องศาอีกอะเฮ้ยแบบมีแบบนิ่งแบบไวกิ้งเลยวะ จริงๆแล้วก็เครื่องเล่นทอร์นาโดนะก็ไม่เท่าไหร่นะครับอ่อนมากเลยนะโอ้ นึกว่าจะหวาดเสียวน่ากลัวกว่านี้นะครับ คือแบบไม่มีอะไรที่มันหวาดเสียวเลยนะวันนี้นะคือแบบชิวๆสบายๆนะครับทุกคน โหแย่ครับทุกคนไอทอร์นาโด ผมว่าไอเครื่องเล่นนี่แหละโหดสุดละสำหรับวันนี้นะครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปตะลุยกันครับ ก็คือเมืองหิมะนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อยนะครับ อยากรู้ว่าอากาศที่นี่มันจะหนาวจริงหรือเปล่านะจะหนาวแค่ไหนนะต้องลองไปพิสูจน์กันเฮ้ยคุณใส่เสื้อคุณกลัวหนาวเหรอ
ผมไม่ใส่ก็ได้ครับผม
โอ้โหอากาศมันร้อนนะแบบว่าเดินชิวๆเข้าไปยังได้เลยนะครับ โอ้โหเย็นเลยว่ะ
เฮ้ยสัตว์คิดมากสวยด้วยแหละ
เฮ้ยตู้เย็นหมดนะ
เย็นหูบอกแล้วไม่ไปไหนละอยู่เนี่ย ถ่ายรูปสวยเว้ย
เออ
เล่นได้ไหม
ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วอากาศแบบ
ได้อยู่ได้เรื่อยๆ
หนาวหนาวมากเลยนะครับทุกคน หนาวไหม
ไม่หนาว
โอ้โหไม่หนาว
มือสั่น
โอ้โหร้อนนะร้อนร้อนแบบถอดเสื้อยังได้เลยทุกคนจริงๆนะ ปกติที่บ้านที่อากาศหนาวกว่านี้นะครับ ที่รัฐพิษณุโลกนะครับ อากาศเย็นกว่านี้เยอะนะ ที่นี่ก็เลยชิวๆนะตอนนี้เราจะมาสัมผัสหิมะครั้งแรกในชีวิตนะครับ เฮ้ย หิมะว่ะ โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ วันนี้ก็มาแคมปิ้งอยู่กลางหิมะนะครับโอ้โหอากาศที่นี่เย็นมากเลยนะ
ไม่เย็นมาก
นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นหิมะนะ ถึงจะไม่ใช่หิมะจริงนะครับ แต่มันก็น่าจะ feel ประมาณนี้แหละหิมะ
โอ้พี่โมรังแคเต็มเลยอ่ะ
ไม่หนาวเหรอ
โอ้ใครบอกว่าเมืองหิมะหนาวไม่เห็นหนาวเลย ร้อนมากเลยนะ หิมะนี่ไม่ได้เย็นเลยนะครับดูดิ
ของจริงอะ
ร้อนด้วย ครับแล้วก็เครื่องเล่นต่อไปของเรานะครับเรียกมีชื่อเรียกว่าหนูลมกดนะ
เจ้าหนูล้มโกด
เจ้าหนูลมกดนะครับ มาดูว่าอันนี้จะแบบน่ากลัวหรือเปล่า
มาแล้วครับมาแล้วเขาเห็นได้
แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ถือได้ หลังดิหมูหลังสุดเลย เฮ้ยหมูนั่งนี่หมูนั่งนั่งก่อนนั่ง
เออ
ที่ละคนใช่ไหม
อ๋อนี่เขาจะวิ่งไปตามรางอย่างนี้นะ แล้ว
ต้องจับมือถือให้มั่น แรงอยู่นะโมถือแต่ถือได้อยู่ถือได้อยู่
เออว่ะเออว่ะ
สูงอยู่นะ ไปครับทุกคน
โอ้
โอเค
ย
let's go
ว้าว
โอ้โคตรแรง แรงครับเป็นไง เดี๋ยวดูที่เครื่องเล่นนะทุกคน
โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย
แรงดีดูดิ แรงเลี่ยงครับไง
เออ เออ
โอ้ โห ยัง ก็ชิวๆทุกคนก็แบบ
โอ้ก็ชิวๆแบบว่าเหมือนมาพักผ่อนแล้ว
ถือมือเดียว
ว้า
โอ้โห
ยโทรศัพท์ร่วง โทรศัพท์จะร่วง
คนแรง
โทรศัพท์เกือบร่วงนะครับทุกคนแต่ก็ไม่ร่วงนะ
ก็สบายๆทุกคนแบบ โอ้โห
โอ้
โอ้หมดแล้วสองรอบ
หมดแล้วของเรา อ๋อ
ได้นี่ถือได้
โหคือเล่นมาทั้งวันนะวันนี้เกือบอ้วกเหมือนกันนะ
เออ
เจอเครื่องเล่นนี้เข้าไปมึนหัวเลยนะครับ สำหรับเครื่องเล่นไอ้หนูอะไรนะเขาเรียกว่าหนูอะไรวะ
หนูล้มกด
หนูล้มกดนะครับก็ คะแนนความหวาดเสียวของเครื่องเล่นนี้นะเต็ม10นะผมให้แค่3พอนะครับถือว่าเด็กๆเล่นได้นะเครื่องนี้
สบายสบาย
ครับ ก็สำหรับใครที่คิดจะมาดรีมเวิลด์นะเหมือนช่วงนี้นะมีโปร1แถม1ด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับก็เล่นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสนุกมันมากนะบอกเลยนะครับดรีมเวิลด์เครื่องเล่นแบบมีเยอะมากๆเยอะจนเล่นไม่ไหวจริงๆนะครับแต่ที่แบบว่าหวาดเสียวที่สุดในวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นทอร์นาโดนะครับสำหรับผมนะครับเต็ม10แล้วผมให้ 9.5 เลยครับอีก5นี่ยังไม่เท่าไหร่อีก
0.5
0.5 อีก 0.5 นี่ยังแบบยังกักไว้ก่อนนะผมว่ามันจะน่าจะเสียวกว่านี้อีกคนจีนน่าจะหมุน360องศาด้วยซ้ำนะครับ
อุ้ย
ก็วันนี้นะครับก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไป